หลายคนต่างค้นหาความสุขที่หลากหลายวิธี แต่สิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง
มาลองค้นหาความสุขที่แท้จริง ในโครงการธรรมทายาทหญิง เป็นความสุขที่คุณไม่เคยพบมาก่อน เป็นความสุขที่เราได้นั่งธรรมะ ได้หยุดใจ ได้ทำสมาธิ ความสุขจากการที่เราได้พบกัลยาณมิตรที่จะเชิญชวน ให้เรามาทำความดี แล้วก็ความสุขจากการที่เราได้หยุดใจสบาย ปล่อยวางภาระเรื่องการเรียน การงาน มาลองค้นหาความสุขที่เพื่อนๆไม่เคยพบที่ไหนมาก่อน ในโครงการธรรมทายาทหญิงค่ะ
เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 18 มีนาคม 2555 สมัครได้ที่ ชมรมพุทธศาสตร์สากล ติดต่อสอบถาม โทร 083 540 6522 หรือ ldtp.ibscenter.net.